ไม่จะให้หมอน้อยนะ ให้
ไม่เอาให้อะไรก็ไม่เอา
เหรอหนุ่มเล็กๆเหรอ
หนูน้อยน่ะไม่เอา
จ้าจ้า จ้า ในช่อง YouTube นะครับเข้าไปดูในเพจนะครับพอดีผมจะ พักเครื่องในช่อง YouTube แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขึ้นไปไลฟ์สดใน เดี๋ยวอีกผมสักพักหนึ่งครับเนาะขอผมพักเครื่องแป๊บหนึ่งครับในช่อง YouTube ตอนนี้ผมไลฟ์คู่กันกับเพจนะครับเนาะเข้าไปในเพจแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเนาะประมาณสักไม่เกิน10 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นในช่อง YouTube นะครับเนาะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในช่อง YouTube ต่อนะครับเนาะ ตอนนี้ ผมขอลงก่อนนะครับเนาะในช่อง YouTube นะครับเนาะฝากเข้าไปดูในเพจก่อนนะครับพอตอนนี้ผมก็ไลฟ์ในเพจด้วย พิมพ์เข้าไปในเพจว่าบ่าวถิ่นถิ่นผู้ไทยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงของช่อง YouTube ก่อนนะครับเนาะขอปิดไลฟ์สดของช่อง YouTube ก่อนนะครับ ฝากญาติธรรมเข้าไปดูในเพจนะครับเนาะ ในเพจนะครับ แล้วก็ พอดีขอพักเครื่องแป๊บหนึ่งครับขออนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ โอเคครับ ครับกราบนมัสการครับอาจารย์กี่พรรษาครับ
กี่พรรษา
ฮะ30 พรรษาครับผม30 30 30 พรรษา พอเป็นแนวนั่งก็ได้ พนังได้33พนัง ครับ ให้ไปนั่งอันนั้นนะเพื่อกันนั่งน้อมน้อมกันบ่เป็นหยัง
สำนักสงฆ์บ้านอูหูครับ บ้านกระเรื่องครับ
พูดดังๆหน่อยนะครับพูด
ตามตน
น้ำ ไอ้นี่
ครับโรงเรียนที่สำนักสงฆ์อยู่ตอนนี้ วันนี้กีฬาสีพอดี กีฬาสีโรงเรียนนี่พอดี
ครับ หลวงตาถ้าน้ำไป มาเดินแต่ไม่รู้กู้ภัยก็มาเดินอยู่ใกล้หลวงตาแต่ไม่รู้อะไรกู้ภัยอยู่ตรงไหน โอ้ย มา ต้องให้มาด้วยวันนี้ <laughs> โบเหลืออีกก็ จ้า นั่งตรงๆเลยครับนั่งตรงๆเลยจ้า โอ้โหจ้า
ไม่พบนะครับ
<laughs> โอ้เข้าไปในแขนเลย ครับ จับไว้นะยกขึ้นเลยนะลูกนะยกขึ้นเลย
ก้มเข้ามาหนูก้มเข้ามาลูกก้มเข้ามา อยู่ข้างหลังก้มเข้ามาเลยนะหลวงตาจะได้เคาะให้ครับ ข้างหน้าไม่ต้องก้มครับก้มหน้าไม่ต้องก้มนะครับข้างหน้าก้มข้างหลังเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยให้หลวงตาเคาะหัวให้ครับยกเข้ามาเลย
แม่นั่งตรงๆเลยไม่ต้องก้มนะจ้านั่งตรงนะนั่งตรงๆจ้าหลวงตาท่านจะได้ไม่ต้องก้มนะครับเนาะถ้าเราก้มหลวงตาท่านก็ก้มตามหลวงตาท่านจะได้ไม่ต้องปวดหลังนะครับ จ้าเงยหน้าขึ้นนะครับ โอ้เปิดหมวกให้ตัวเล็กเลยได้ไหมจ้าสักนิดหนึ่ง จ้า ตรงๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับผม นั่งตรงๆนะ พนมมือขึ้นอันนี้จับยกขึ้นเลยนะน้ำน่ะยกขึ้นเลยจ้ายกขึ้นรอประเคนถวายเลยนะ จ้า
อุ้ยแม่พวงมาลัยกับที่เจ็บนะ
เออ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับนั่นแหละไว้งั้นนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราบ้านเรา
จับติดไว้จับติดไว้
มาเที่ยวทะเล แล้วปล่อยเข้าไปได้ถ้าการไปที่วุ้นหมอ จะการเฮ้มาพูดอะไรเลย
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะครับเอากุญแจวางลงแล้ว
กุญแจรถเอาออกนะครับกุญแจรถเอาออกนะครับยกขึ้นไปเคนถวายนะครับ
ตาต้องมีเขาเข้าใจของ
บอก
ถ่ายรูปจะบังเลนนะครับ
ถ้าท่านกับท่านหมดท่านก็หมดไปแล้วเข้าใจ
ยกครับอันนี้ยกครับ
ไม่ต้องก้มนะครับ
ยกไหวยกนะ ไม่ต้องก้มครับ
ไม่ต้องก้มครับมองหลวงตาเลย
พี่อย่าบังเลน
มาครับหลวงตาปวดหลังครับครับเงยหน้ามอง
ไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
ให้ ไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้มสาธุ มองหน้าหลวงตาเลยครับรับพรจากหลวงตาเลย
ผู้หญิงใต้หลวงตาตรงนั้น
รับพรจากหลวงตาเลยไม่ต้องก้มนะครับ ครับไม่ต้องก้มนะครับ เงยหน้า หลวงตา
ใช่
อย่าออกมานะอย่าออกมานะผู้หญิงระวังเด้อ ได้ ผู้หญิงต้องระวังนะครับ
ไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้มลูกไม่ต้องก้ม ยืดตัวตรงๆยกของขึ้นเร็ว
โอ้ มีโรงเรียนด้วย อันนี้มีโรงเรียนด้วยนะข้างในเนาะ นั่งตรงๆเลยครับ อนุโมทนาสาธุครับผม
บังเลนครับอย่าบังเลนครับ
สาธุสาธุ ตาเคาะแล้ววางเลยครับน้ำวางเลย
ถอยด้วยถอยแล้วถอย
ลงไปถ่ายนะลงไปถ่ายนะคนเก็บภาพผมเก็บภาพ ไปยังต้องเก็บภาพ
สั่งภาพต้องปล่อยเขาด้วย ปล่อยเขาเนี่ย
ครับปล่อยให้เพื่อนเก็บภาพเลยครับให้เพื่อนเว้นระยะให้หน่อย
มาทางนี้
มาช่องนี้ก็ได้
มาทางนี้ช่องนี้ อันนี้ก็มาช่องนี้ช่องนี้
อ๋อ
บอกมาช่องนี้
ไม่บอกผมอ่ะ
ผมบอกอย่าอยู่ในเลน
อ๋ออยู่ในเลนโอเคโอเค
ครับต้องปล่อยอันนี้มาฝั่งนี้เลนนี้
อยู่ในช่องนะครับจะได้ภาพ
เข้าใจ
อ๋อมันอยู่ช่องนี้ใช่ไหม
จ้ะ โอเคเข้าใจช่างภาพมี
มีอะไรแนะนำผมได้ครับ
ครับผมครับ
ผมตามท่านถ่ายแต่ไม่สอดแล้ว
ครับผม ไม่มีอะไรหรอกบางทีมันเนาะมาหลายที่ มีอะไรก็เคยแต่ส่วนมากผมจะปล่อย ช่างภาพเข้าใจ เราทำสื่อเนาะ ฮะ
ที่เอาไว้เป็นน้ำมันขวดนึงครับ
<coughs> ครับตอนนี้ก็อยู่ในช่องบ่าวถิ่นถิ่นผู้ไทยนะครับก็ขออนุโมทนา
เฮ้ย บังเล่นกล้องกันเดี๋ยวนี้จะถ่ายรูปมาให้
ยกขึ้นนั่งเสมอนะครับนั่งตรงๆนะครับเนาะ โอ้ช่วยกันยกนะครับช่วยกันยก นะนั่นแหละ สุดยอดสวยงามมากเลยสาธุเด้อโอ้ น่ารักน่ารักนะครับเนาะทุกคนทุกท่านนะ สวัสดีจ้า สาวน้อยสวัสดีจ้า
ขับต่อไปบนถนน
เมื่อกี้ให้ผมอยู่ช่องไหนนะช่องกลาง
อ๋อไหนก็ได้ไหนก็ได้เอามันมีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละไม่เป็นไรหรอก
ก็ทำตัวไม่ถูกนะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้มีบางคนไม่เข้าใจอยู่ผมโอเคอยู่ได้ผมไม่มีปัญหา ได้ ถ่ายได้เลยอิสระเลยเพราะว่าเราต้องถ่ายลงเราลงเพจของเราเนี่ยมันต้องหามุมกล้องที่ไหนมันสวยเรารู้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกแต่พี่คนนั้นเขาเพิ่งจะมาเดินไม่เป็นไรหรอกแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
โอเคโอเคไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน
โอเคเขาเพิ่งมาดูเดินแล้วเขาไม่รู้
ครับ
นะเรา ทางภาพเราต้องรู้ว่ามุมไหนมันภาพออกมาสวยเป็นธรรมชาติที่สุดอ่ะเราก็ต้องหาเนาะแต่ว่าเราก็อย่าไปใส่ใจแต่ละคนมาไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกัน
ไกลด้วยครับๆ
จ้าเรื่อยๆเอาเรื่อยๆนะเอาภาพ